มีไฮเฟล็กนะครับ แล้วก็มีลีโอนั่นเอง
ครับผมมาครับดูครับเป็น ช่วง 10 นาทีแรกนะครับผมของ เสียไม่ได้และอัลฟาครับเป็นยังไงครับมาดูครับแล้วมาแลกกันตรงนี้ และมีด้านของไม้อย่างโฮป
มาแล
คอยค้ำไว้อ้ยู่ไฮเฟกครับมาไล่ล็อกกดปืนเลยเท่ากับว่ามือปืนเนี่ยเล่นลำบากแน่เอาแล้วเป็นบูธครับมา
วจังหวะนี้ยังไง ยังไง อีโมหรือเปล่า จังหวะนี้ปืนหันมารีเฟกไว้จัดแต่ก็ตายอยู่ดีโดนมาเชไล่จังหวะนี้ยังไง
ต้องแลกครับตรงนี้ มือปืนครับผมกดไปได้และเอนโซมาซิโตโต้โดนยิงเหมือนกันครับ
มือปืนสองกระบอกมาอยู่ที่ ปึ๊บ
เป็นทางด้าน SMD ครับได้
อุ้ย
airdrop ตรงนี้ไปครับแต่จะกลับได้หรือไม่ไม่รู้ครับแล้วโฮปครับไปคีใส่แบงค์เคิร์สลงไป
มาแล้ว
แล้วตอนนี้กำลังตัดไปที่ การนัวอยู่ตรงนี้ไม่ให้กลับครับโอ้โหแล้วทางด้านไฮเฟล็กครับบูทเพื่อนนะครับผมให้
เปิดโหมดเหรอ
แอนิเมชันตัดออกไปสำหรับมือปืนของทางด้านอัลฟาตอนนี้เสียไปแล้วถึง3คนด้วยกันนะครับแล้วแผนที่นี้เกรฟซีดนะครับผมใครที่ยึดพื้นที่ได้นี่โอกาสชนะใน win นั้นสูงเลยเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะได้เปรียบกันมากเลยครับถ้าเกิดใครยึดได้สำเร็จนะครับ
ครับ
และตอนนี้ ตัดไปที่ธงของท่านอัลฟาก่อนครับ
ยังไง นี่ครับนี่ฮะก็จุดตรงนี้เนี่ยใน map ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็น map ที่เนียนในพุ่มได้นะครับผมซึ่งผมต้องบอกนะไม่เคยอย่างนี้ว่าอัลฟาแกก็เคยเล่นมาแล้วเหมือนกันสำหรับ map นี้นะครับผมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นช่วงชิง overtime ด้วยซ้ำนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
ส่วนทางด้านของ SMD เนี่ยไม่แน่ใจเลยว่าได้เจอกันแล้วหรือยังและมือปากฉลามอย่าง Leo X Map ครับผมมาเก็บไว้แล้วยังไงไว้กลิ้งหลบมาแบบนี้ยังหลบหนีได้อยู่นิคอนมาเลยครับผมหาทางสกัดสกั้นด้านของมือปากฉลามอย่างฝั่งเสียไม่ได้นี่ครับมือไม้อย่าง
กาปะ กาลงปะ มาแล้ว
นะครับ
โฮปครับนั่นไม่ขึ้นครับ
นะครับพยายามนัวกันแล้วครับแล้วนิคอนจะไปเก็บลีโอไปแล้วกาเซียครับไปสับไว้คืนกลับมาครับแล้วตอนนี้ล้วงเข้าไปถึงธงของอัลฟาแล้วกำลังเก็บธงอยู่ณขณะนี้แล้วคนเก็บธงนะครับผม
มาครับมา เอ้ย เอ้ย
น่าจะเป็นหลุยเหมือนเดิมครับแล้ววีนอมตัดออกไปครับแล้วเหมือนว่าไฮเฟลกจะเก็บนิคอนแล้วกาเซียไปเก็บพีแล้วยังไม่มีใครตัดคนเก็บธงอย่างหลุยอยู่แล้วทางด้านตอนนี้
เอ้ย อุ้ยทีเดียว
SMD กำลังเก็บอยู่แล้วขึ้นนำไป1-0 ธง
มาแล้ว
5-0 คะแนน SMD ไหลแล้วครับ
5-0 ครับตอนนี้
ครับผมนี่คือ5นาทีครับขออภัยครับนี่คือ5แต้มนะครับผมของ การเริ่มเกมที่เพียงแค่ 2-3 นาทีนั้นครับและ kill feed ขวามือจะสังเกตได้เลยว่าทางด้านของอัลฟาเนี่ยตายไปนี่ 6-7 คนเลย นะครับผมเหลือรอดชีวิตเพียง3คนเท่านั้นครับ อ้าว7 นาทียังมีเวลาเหลือครับมาดูว่าอัลฟาจะ ต่อสู้กันยังไงนะครับผมให้สามารถสูสีและดุเด็ดเผ็ดมันเหมือน SMD ได้จังหวะนี้ต้องรอดูครับนะไมเคิลครับ
ผ่านไป3นาทีครับตอนนี้ airdrop ลูกที่2ตกลงมาครับแล้วแบงค์พยายามจะมาเก็บ airdrop ครับแต่รู้หรือไม่ว่าทางด้านลีโอเขารอตัดจังหวะคนเข้ามาสวมรอยอยู่แล้วครับแล้วจิ้มไปจิ้มหน่วงจิ้มหน่วงจิ้มหน่วงแล้วพยายามจะตัดให้ได้แล้วมีทางด้านพีเข้ามาเสริมทัพอีกหนึ่งคนแล้วพีก็พยายามูจิ้มหน่วงเหมือนกันแต่กัปตันเก็บทางด้าน airdrop ไปได้แล้วหนีเลยครับรู้ว่าคนน้อยกว่าอาศัยตรงนี้แล้วทางด้านโอ้ไปไม่ได้ครับแต่กัดกันครับเป็นหลุยครับที่กำลังเก็บอยู่นะคนนี้ไม่มีใครมา
เฮ้ยทำไมไม่นี่ก่อนวะ เอ้ยช้าไป สวย สวย ห แกรออย่างนานนะเมื่อกี้มาช้าไป ตัวเตะ เก็บ 5แต้ม
หลุย
ตัดเลยครับแล้วดูชุดเขาแม่หลุยโซเลสฟันกระต่ายครับแต่งตัวมาน่ารักเหลือเกินครับ โอ้ดูครับรองเท้าหัวกระต่ายครับแล้วรองเท้าเป็นกระต่ายแล้วกางเกงเป็นรูปหัวใจบ็อกเซอร์น่ารักแล้วนำไปถึง10-0ครับตอนนี้ SMD กำลัง สร้าง snowball ไหลไปเรื่อยๆอัลฟาตอนนี้เสียเปรียบทุกกระบวนท่าเลยครับ
ครับผมนี่ครับ6 วินาทีครับผมนะตอนนี้เป็น SMD ครับที่ขึ้นนำมา10-0ครับใช้ระยะเวลาเพียง4นาทีเท่านั้นครับ
อดอบเสีย2 ลูกอะ เก็บซีดแม่งแมปใหญ่ด้วย
เข้ามาสู่ช่วงกลางเกมครับผมอย่างเอนโซมาซิโมโตโดนมาเชเต้อย่างฟอนเอ็กแมมสับอย่างนี้ ปั๊มยาทันหรือไม่ต้องรอดูครับและกาเซียครับสับไว้ไปแลกกันแล้วสตีแก้วนักของโฮปไปได้ครับไม้ของ SMD กาเซียนี่ต้องโดดออกมาก่อนเลยและเอนโซครับยังยืนได้อยู่และยังโดนปืนอย่างฝั่ง SMD ไล่กดครับเอาไม่ลงครับทางด้านของ อัลฟาครับ
เอาครับผมตอนนี้อัลฟาไม่มีทางเลือกครับต้อง fight ชนะ SMD fight นี้ให้ได้ครับแล้วโดนเบิร์ดลุมไป
คิ
2-1 กาเซียตัดไว้ว่าสกไปแล้วตอนนี้กาเซียจะไปเอาต่อครับเห็นเป็นสนับอย่างแบงค์ครับแล้วปล่อยเข้าไปสับเพื่อนกันเองเฉยเลยครับแต่ตอนนี้พยายามจะกัดจังหวะอยู่ครับแล้วแบงค์พยายามต่อยเคลียร์จังหวะไปเรื่อยครับถ้าหน่วงไปเรื่อยๆก็จะได้ damage เรื่อยๆครับแล้วหลุยพยายามต่อยกบรบกวนไปเรื่อยครับแล้วตอนนี้ธงของทางด้านอัลฟาว่างครับแต่ยังไม่กล้าเข้าไปครับมือปืนยังไม่ถนัดครับแล้วโดนยิงสวนลงไปไม่ให้กลับครับตอนนี้อัลฟาพยายามจะ fight คืนกลับมาแล้วนิคอนจะไปตัดไฮเฟรกออกไปแล้วตอนนี้สถานการณ์ของทางด้านอัลฟาเริ่มจะดีขึ้นมาเล็กๆน้อยๆครับพยายาม fight ให้เกิดขึ้นให้สร้างจังหวะของตัวเองให้ได้ครับตอนนี้เสียเปรียบอยู่เห็นได้ชัดเลยแล้วมาเก็บธงบีอยู่ครับตอนนี้อย่างเจฟกำลังเก็บอยู่ตอนนี้แล้วดูแล้วไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าผ่านไป5นาทียังไม่มีใครเดินกลับมาแน่นอนแล้วกลายเป็นว่าเสียไม่ได้หนีไปเป็น 13-0 3-0 ธงแล้วครับตอนนี้
โอ้โห อ่ะนะครับผมมาดูด้านของอัลฟาครับระยะเวลา4นาทีของเขาจะทำอย่างไรทางด้านของ SMD ได้หรือไม่ ต้องรอติดตามครับไว้ ลีโอครับ นี่ครับมีการเล่นชั้นเล่นเชิงกันสักนิดหนึ่งเอ้าแล้วไปโดนกาเซียครับเก็บพีไปนะครับผมน่าจะเป็นมาเชเต้คริหัวครับ G-Force ครับผมและเป็นด้านของเมฆครับแอนิเมชันไปเมฆมายังไง double kill ได้หรือไม่ G-Force เป็นมือสนับปั๊มยาแบบนี้ ไล่สับ 1-2 มาต่อย 1-2 แล้วมาเชเต้ครับผมเป็นมือปืนที่ยิงให้กาเซียได้หรือไม่ครับจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยครับผมเป็นกาเซียครับที่สับร้อยเหมือนกันครับเก็บ
โอ้โห
G-Force ไปสำเร็จครับ
แล้วตอนนี้เกมผ่านไปแล้ว 6 นาทีนะครับ airdrop ลูกที่ 3 drop ลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ยังมานัวกันอยู่ตรงนี้ ทางด้านอัลฟายังต้องการทรัพยากรอยู่นะครับ แล้วตอนนี้ลีโอ boost มาย้ำเข้าไปอีกที หมุนเข้าไปอีกที แล้วแทงนวงเข้าไปอีกทีแล้วจะได้ไม่ได้เรียบร้อย
โอ้ย
โอ้โหดูครับลีโอโชว์โซโล่เดี่ยวครับ เก็บฟิล์มเอ็กออกไปครับ ดูการไล่ลำดูการม้วนของเขาครับ แล้วยังเจฟยังเก็บธงที่ 4 ได้ด้วย ทางด้านเสียไม่ได้หนีไปเป็น 16-0 แล้วครับตอนนี้
ครับผมนั่นแหละครับมือปราบฉลามอย่างลีโอโมดะนะครับผมก็สร้างผลงานให้ได้เห็นกันมากหลายช็อตเลยทีเดียวนี่คือซีเทียครับ นิคอนครับผมมาแล้ววิ่งมาจังหวะนี้เห็นนิกกี้โดนยิงมาเชเต้อย่างนิคอนเอาแล้วไปโดนมือปืนขัดจังหวะไปได้ครับตอนนี้ครับ เกือบจะได้ซ้ำแล้วนะครับผมและยิงทั้งคู่ครับเป็นซีเทียครับที่ โดนยิงเหมือนกันปอนเอ็กแมมตอนนี้ก็ไม่รอช้าครับเข้ามาแล้วรับมา3-3ได้ไม่ได้ไฮเฟกวันเอ็กแมมไฮเฟกวันเอ็กแมมยังไงวงนัวปากฉลามของไฮเฟกและเป็นสตีฟเก็บ double kill ไปได้วีนอมเก็บด้านของซีเทียไปเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่าและไฮเฟกครับผมเก็บด้านของสตีฟไปแล้วเรียบร้อยครับในวงไฟตรงนี้ไฮเฟกครับผมจัดเข้าให้ครับ
แล้วทางด้านลีโอครับอาศัยจังหวะนี้มาเก็บธง B ของอัลฟาอีกหนึ่งธงครับก็การัน
ครับ
เอาแล
ตีแล้วครับว่าต้อนนี้
ว
win แรกเสียไม่ได้ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับผม
เป็น 19
1-0 win
ครับผม
ก็เท่ากับว่า
90
win ที่2อัลฟาถ้ายังโดน fight สู้ไม่ได้อย่างนี้อยู่เนี่ยโอ้โหโอกาส
ลำบากเลยนะ
ตกลงไปสายล่างเจอ66เนี่ยสูงมากๆเลยครับแล้วตอนนี้อัลฟาต้องเรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้เจอครับดูว่าในการ fight แต่ละทีเนี่ยโอ้ดูว่าเสียไม่ได้ทีมเวิร์กดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับไม่มี 1-1นะครับเขาจะ
ครับผม เอา
2-1 3-1 ตลอดเลยครับเสียไม่ได้ตอนนี้
ครับ โอ้โห
โอ้โหดู boost ครับดูการ boost อย่างนี้ครับ มีให้เห็นตลอดเลยครับ
นี่ ครับผมนี่คือลูกสูตรของลีโอเอ็กแมมทอร์นาโดนะครับผมหรือว่าลีโอโมดะครับนะเป็นมือปืนจากฝั่งของเสียไม่ได้ครับอย่างนิกกี้เอ็ก DGUF ครับ ยังเจฟ นี่ลักษณะการแต่งตัวของเขานี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันและเอนโซครับผมมือไม้เต็งแชมป์ของอัลฟานี่ฮะซ้ำอย่างนี้ได้ไหมได้ไหมแล้วเมฆยังไงทางด้านของ SD ก็เก็บธงเหมือนกันและเป็นทางด้านของไว้ครับเก็บวีนอมเอ็กซิเทียไปได้มาแล้วเอนโซยังไงแล้วโดนยิงครับผมธงได้หรือไม่ได้ครับจังหวะนี้ SMD ก็ยังเก็บธงอย่างต่อเนื่องและหลุยอินเฟสเตชันครับไล่เก็บธงมาครึ่งต่อครึ่งและอัลฟาเก็บมาเหมือนกันอัลฟาต้อง cancel ออกมาก่อนเพราะไม่ไหวครับส่วน SMD ก็เข้ามาแล้วแล้วเป็น 80% 90% จังหวะนี้ SMD ก็เสียเหมือนกันแต่ SMD ได้ธงขึ้นไป 24-0 ทันทีครับน้ำไมเคิลครับ
โอ้โหยังคงร้อนแรงแต่เนื่องแล้วโอ้โหดูครับใช้คนฝั่งตรงข้าม boost ครับโอ้โหแต่โดนเอนโซคีเข้าไปที่หัวครับ
ครับ
ทางด้าน เอโซก็พยายามไล่ลำอยู่พยายามกันอยู่ครับผมแล้วอัลฟาได้คืนมาแค่1ธงเท่านั้นครับผมแต่ดูแล้วดูจากเขาดาวก็ไม่น่าจะทันแล้วครับสำหรับ win นี้แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ก็มีการ fight มีการ kill เพื่อเก็บทรัพยากรมีการเก็บข้อมูลส่วนตัวมีการเพิ่มสถิติของตัวเองครับแล้วกัปตันครับไปเก็บ
ครับผม
airdrop เพิ่มกันมาอีกหนึ่งครับแล้วตอนนี้ซีเทียพยายามหาจังหวะอยู่มือปากฉลามหญิงแกร่งของอัลฟาไปทิ่มเพื่อนสักงั้นครับพยายามจะเก็บธงต่อไปครับต้องรอ cooldown ก่อนแต่ไม่น่าทันเลยครับตอนนี้เอโซก็พยายามจะหา kill เพิ่มแล้วนี่ครับแม่นิคอน จับเพื่อนซะงั้นครับแม
ครับ ครับผม่ เอ้าเหลือเวลา30วินาทีสุดท้ายครับมาดูครับว่า สปิริตของอัลฟาครับผมจะเล่นยังไงเต็มที่ได้แค่ไหนต้องดูครับตอนนี้ครับและด้านของ SMD ครับผมมาเก็บธงต่อไปแล้วครับเป็นส่วนของธง B ครับ
ครับผมว่าไงครับ
ตอแหลฮัลโหลต๊อบ
ผมที่เริ่มเก็บมา
ครับว่าไง
ต๊อบอยู่ไหนครับ
ดูแข่งอยู่ครับดูแข่งอยู่
ดูแข่งอยู่แล้วตัวในเมืองอะอยู่ที่ไหนครับ
เลเวลล่างครับ เลเวล
มีคนเขามาตามหาเธออะ
ใครครับ ใครอ่ะใครตามหาผม
อยู่ไหน
ชื่ออะไรครับ เลเวลล่างครับเลเวลล่าง
เอมีคนเขามาตามหาเธอเราพาไปหาได้หรือเปล่า
ใครครับ ใครตามหาผม
เขาบอกเขาชื่อเบิ้ม
หึผู้หญิงผู้ชายครับ ผู้หญิงผู้ชายครับ คนที่ตามหาผมอะ
เขาบอกเขาชื่อเบิ้มแต่เขาคือใครก็ฉันไม่รู้
ผู้หญิงผู้ชายอะ
ผู้ชาย
ผู้ชายชื่อเบิ้มใครอะ
เบิ้มอ่ะไม่รู้อ่ะเขาบอกเขาต่อยเก่งมากเขาว่าสั้นอ่ะ
ตามหาผมทำไมอะ เขาคือใครอยู่เลเวลล่างครับ
อ่ะกำลังไปเจสออกมาข้างหน้าเลเบลได้ไหม
อยู่ในเลเบลเลยครับมาลงเลเบลเลยผมจอดอยู่เนี่ยนีออนขาวเนี่ย
โอเคโอเครถอะไร
นีออนสีขาวครับ
ขาวนะ
ใช่ครับ
อะไรวะฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
นีออนขาวนีออนขาว
แกไปถึง9เลยครับกัปตันครับจินยูซึ่งตอนนี้กัปตันก็ยังติดอยู่ใน
ไอเจส
อันดับ most ของการเก็บ
ใครอะ
ไอเจส
ไอเทมอยู่เหมือนกันครับ
จูเพื่อน
ใครอ่ะเขาคือใครอ่ะ
เอา ครับ
ศุกร์เนี่ยจะเป็นวันหยุดกันนะครับก็ได้ดูกันเต็มที่แน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของแผนที่เนี่ยในการ เลือกนะครับเราจะไม่ใช่การสุ่มแล้วนะครับผมเราจะเป็นการแบนแผนที่และเป็นการเลือกแผนที่ด้วยเราจะเพิ่มกฎตรงนี้เข้าไปนะครับแต่เราจะไม่ได้โชว์ให้ดูนะครับเราจะมีการแบนจะมีการเลือกกันหลังบ้านนะครับผมเดี๋ยวทางทีมงานเนี่ยเขาจะส่งข้อมูลให้เลยว่า
แบน ถูกต้อง
ทีมนี้
จะแบนอะไร
แบนแบบไหน ทีมนั้นแบนแบบไหน และทีมนี้เลือก map อะไร ทีมนั้นเลือก map อะไร
ครับ
นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเหลือ decider map คือ map สุดท้ายเนี่ยอีก1 map เพื่อที่เอาไว้เผื่อเป็นการเสมอ1ต่อ1 map ก็ไปตัดสินกันแบบสุดท้ายนะครับผมก็เราก็จะมีการเลือก map กันด้วยในวันพรุ่งนี้ก็เล่นเท่ากับว่ามีเล่นได้ดูเนี่ยอย่างต่ำคือคู่ละ2แผนที่แน่นอนแล้วนะครับผมก็ได้ดูกันยาวๆเลย ก็มีโอกาสแก้มือไม่ใช่แค่แผนที่เดียวแล้วจบเลยนะครับผมเราเพิ่มตรงนี้เข้าไปเพื่อที่ว่ารอบชิงชนะเลิศสายล่างกับชิงชนะเลิศสายบนเนี่ยจะได้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ
เข้มข้นเนาะ อ่ะมาดูกันในเกมครับทุกคนครับ
มาแล้วคุณแจ็คกี้
10 นาทีครับผมระหว่าง SMD เจอกับ Alpha
มาแล้วครับผมจังหวะนี้ลีโอมาแล้วครับผมโอ้โหอัลฟา
ใครจะ
airdrop กี่คนเนี่ย
นำใคร นี่ครับผมในเกมนี้
1 2 3 4 4 คนหรือเปล่าครับจังหวะนี้ 1 2 3 4 5 คน airdrop 5คนแต่ฝั่ง SMD มา 1 2 3 4 5 คนเหมือนกันจังหวะนี้ยังไงแต่ว่าอัลฟาลงมาก่อนจังหวะนี้
ซึ่งในเกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านของ SMD ครับที่ ได้รับชัยชนะมาครับผม 1-0 ครับและลีโอกับนีคอนครับผมไล่บัมรถกันแล้วระหว่างสีน้ำเงินกับสีแดง ถ้าพูดถึงสี hood นี่เป็นดำกับแดงครับและลง้มาเป็นทางด้านของแบงค์ครับที่เริ่มเก็บ
เอาแล วโอ้โหอัลฟาเก็บก่อนนะ แบงคุ
airdrop แล้วยืนนิ่งอย่างนี้ปากฉลามกันธงอย่างลีโอครับผมเรียบร้อยครับเป็น first blood ของ SMD ฮะ
ส โดนอีโม หวานเจี๊ยบโมเยล เอาแล้ว
เอาแล้วครับแล้วไหลไปเลยครับผมตอนนี้ทางด้านปอนก็เก็บออกไปไฮเฟล็กก็เก็บวีนอมพวกเดียวกันเองครับเอาแล้วครับงงแล้วครับจังหวะนี้แล้วกลายเป็นว่า airdrop เป็นของกัปตันนะครับแล้วตอนนี้
อ้าว
เอา
ทางด้าน
ภาพค้างครับ
เอ้ยเป็นไร
ไม่แน่ใจว่าเป็นที่เน็ตผมหรือเปล่า
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งกลับมาครับเอามีนัวกันอีกเอาแล้วครับแล้วเบบี้
อ้าว
ฝนตกครับฝนตก
ไฮเตอร์พยายามนัวกันอยู่ตรงนี้ครับแล้ว airdrop ยังไม่มีใครได้ไปครับตอนนี้หลุยครับ
ทะลุธงเปล่า
Infestation เหมือนจะโปรโมทให้ลูกพี่ด้วยนะครับ
ทะลุธงเฮ้ยไม่มีใครเห็นไอ้หลุยเลยเหรอวะ
ครับผม
กำลังเดินทางมาที่ตรงของอัลฟาแล้วตอนนี้แล้วหลุยกำลังเก็บธงอยู่แล้วซีเทียมือปากฉลามสุดแกร่งแต่โดนยิงตัดลงไปครับแล้วหลุยเก็บเลยครับจังหวะนี้โดยการยิง
เอ้ยทำไม ไม่กักอ่ะ เรียบร้อย
support ของเพื่อนครับแล้วจะเก็บได้หรือไม่ตอนนี้เก็บไปแล้ว
ทันไหม ทันไหม
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันถ้าอีกระหนึ่งไม่ทันแล้ว
40% 50% 60%
สีเทียนลุกแล้วลุกแล้ว
ยิงปึ้ง
70% แล้วซีเทียลุกแล้วแต่หลุยโดนยิงล่วงลงไปครับเท่ากับว่าไม่มีโอกาสได้ตัดแล้วเสียไม่
เอ้า
5-0
ได้ขึ้นนำไปก่อน1-0ธง5-0 คะแนนครับ
ครับผมมาดูคู่ต่อไปครับในไฟวงต่อไประหว่างมือปากฉลามกับสนับอย่างไว้ครับผม
มาแล้ว
เอาแลกกันไปก่อนครับ นี่ครับไหวมาแล้ว 1-2 ครับเอามาแลกกันตรงนี้เลยมากัปตันมาสนับเอาแล้วมาให้กัปตันกับไว้ยังไง
เฮ้ยร้อยสัตว์มาดิเหี้ยอ้าว
แลกกันแล้วครับเมื่อกี้
ตัดภาพหน่อยครับตัดภาพหน่อย
มาโยกออกมาครับนี่ครับยังเป็นศอกขวาอยู่ปากฉลามคอยพยายามทำ
มาแล้ว
damage ประคับประคองให้ทางด้านของอัลฟาและโดนขัดอย่างนี้ต้องช่วยกันขัดครับแล้วโฮปครับยังไงมีซีเทียแกได้ของหลุยอินเฟสเตชันเซิร์ฟเวอร์ไปและโฮปครับผมไล่คีด้านของสตีฟมาแล้วเอามาโฮปบอกยังไงก็ได้เข้ามาเข้ามาเลยเอาเข้ามา
โอ้โห
ได้หมดครับชนหมดไม่สนลูกใครและไม้เจอกับไม้จังหวะนี้เอนโซจะตายหรือเปล่ายังได้อยู่ครับเอนโซ เข้ามาแลกเอายัง
โอ
แค่ล้มแค่ล้ม้แล้วเอนโซเก็บกับตันไม่ได้แล้วนิคอนครับผมเก็บทางด้านของลีโอต่อไปเอนโซมาซูโมโต้ครับผมฆ่าพวกเดียวกันอย่างซีเทียครับสร้างความลำบากใจและเอนโซยังไงเลือดเหลือนิดเดียว
อื้อหือ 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 ตาย เฮ้ยไม่ตาย อื้อหือ
จังหวะนี้ SMD เก็บธงนะครับวีนอมครับนะไมเคิลครับ
75 เอ้ย
แล้วจะรู้หรือไม่ครับว่าตอนนี้วีนอมเขาเก็บธงอยู่แล้วเอนโซอยู่ใกล้ๆยังไม่รู้เลยครับว่าเก็บธงอยู่แล้วตอนนี้ไหลไปแล้วครับ 80% 90% 100 ครับโอ้โหเสียไม่ได้หนีไปเป็น
เอ้ยตูตีตูตีดิ ตี อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือวัดไม้ วัดไม้ โอ้โหลั่นจัดไม้ลั่นจัด
10-0 ครับอาศัยช่วงนี้ที่วีน้อมโดนยิงกดอยู่แถวแถวธงเลยเก็บซะเลยครับแล้วตอนนี้กำลังไหลไปเรื่อยครับไฮเฟกมาเก็บออกไปเอนโซกำลังโดนไม้กับโฮปอยู่ตรงนี้แล้วเอนโซโดนยิงตัดลงไปแล้วโฮปซ้ำอีกทียังไม่ไปครับพยายามหาเหลี่ยมอยู่ครับแล้วหันเข้าไปหวดอีกคนหนึ่งเบบี้ไฮเตอร์แล้วกำลังหา
เอาแล วจังหวะนี้ มาแล้ววัดไม้มาดิทำร้อย อ้าวโดนยิงครับ อื้อ
เอา
จังหวะอยู่แล้วพีตัดหลุยออกไปครับแล้ววีนอมครับสับทางด้านไว้คืนกลับไปบ้างแล้วตอนนี้เอนโซพยายามทำจังหวะอยู่ครับผมแต่ตอนนี้โดนแอนิเมชั่นตัดออกไปครับเอนโซ
หือ
แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้แบงค์ครับ
อื้อหือ
ไปตัดปอนคืนกลับมาได้ครับโอ้โหต้องบอกว่านัวกันสุดๆเลยครับแล้วโอ้โหเอนโซยังอยู่นะจังหวะโดนยิงล้มนั่นเองครับแต่ยังไม่ไปครับแล้วโดนลุม 2ซ้ายขวาครับแล้วล้มต่อหน้างี้โฮป1แล้ว2
โอ้โห โอ้โหยืนนานจัดนะเอนโซ
ได้ไหม
แล้วขออีก
ดอกที่
3
ที
5ไป
ป๊อก 4 ป๊อก
เลยแล้วกันแล้วกำลังจะขึ้นยังไม่ขึ้นแล้ว
5 ป๊อก
ดอกที่ 5
ตุยเรียบร้อย
ดอกที่5ล่วง
<laughs> อ้าว6 นาทีครับทุกครับอยู่ในช่วงของกลางเกมอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมโฮปนี่ก็รอเก็บธงแล้วครับและ0
เพเหลือ3 ขวดนะ ไม้
วินาทีวีนอม เริ่มเก็บธงทันทีครับนี่มีวีนอม XC เทียด้วยนะนี่เขาเป็นอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย เว้ย นะครับวีนอม XC เทีย ต้องมีอะไรสักอย่าง
แม่ตั้งชื่อข่มเลยนะแหมอาจจะรู้จักกันเป็นส่วนตัวครับแต่ตอนนี้เก็บธงไปแล้วครับสำหรับวีนอมครับเสียไม่ได้หนีไปเป็น 15-0 ครับโอกาสที่เสียไม่ได้จะเข้ารอบชิงชนะเลิศนี่
โอ้โห สูงเลย
80% แล้วครับ
เอานี่เดี๋ยวดูชื่อเขาสิฮะน้ำเมเคิลซีเทียเอ็กวีนอมนั่น
เอา
ยังไงเนี่ย
แม่มี something นะมี something นะ
น่าคิดน่าคิดเอาละเว้ยเฮ้ยเอาต้องมารอดูกันครับระหว่างซีเทียกับทางด้านของวีนอมเนี่ยเขาจะเป็นอะไรกันอะไรยังไงครับติดตามกันไว้ครับทุกคนครับ เขา มาดูกันทางด้านของคู่รักปักใจกันหรือเปล่าหรือเป็นพี่น้องครอบครัวกันอะไรยังไง นี่ครับมือมาเชเต้
ไม่รู้ครับแต่
ตอนเอ็กแมมครับเก็บกระสุนให้
นิกกี้ครับก็มาเอากระสุนให้นะครับก็ดูแล้ว ที่เหลือก็แค่ยื้อเวลาครับให้อัลฟานี่ต้องเสียเวลาไปเรื่อยๆครับแล้วโหครับไปคิใส่ซีเทียอีกครับโอ้ยต้องไปเกิดใหม่ครับแล้วกลายเป็นว่าโฮปมานัวอยู่ตรงนี้หลุยก็พยายามจะเข้าไปเคลียร์ต่อยขัดจังหวะแล้วเอนโซไม้ยังไม่ทันได้ตีเลยเจอต่อยขัดจังหวะแต่ดีนะมีเพื่อนมาช่วยไม่งั้นโฮปนี่เสียเลือดเยอะแน่ๆ
อื้อหือ โดนหัวเฉยแล้วเมื่อกี้ อื้อหือฆ่าไปอีกหนึ่ง มาแล้ววัดไม้มาแล้วจังหวะนี้
แล้วโฮปพยายามแลกไม้กับเอนโซแล้วหันเข้ามาหนึ่งทียังไม่โดนแล้วแลกกันไปครับโอ้โหตอนนี้โดน
ยังไง ยังไง มาดิ นี่ นี่
เอาเบิร์ด
ลุมโดนเบิร์ดโดนแทงหน่วงโดนแทงหน่วงเรียบร้อยครับโอ้โหแทงหน่วงจังหวะนี้ต้านไม่ไหวครับเป็นทางด้านพีที่เก็บโฮปออกไป
เรียบร้อย ครับผมเหลือเวลาอีก4 นาทีสุดท้ายในช่วงหลังแล้วนะครับทุกคนครับเอนโซมัสซิโมโตว่ายังไงชั่วโมงนี้เห็นหายเฟกแล้วครับผมแล้วยังไงมาเชเต้ 2-1 ครับอ้าว ทนพิษ damage ไม่ไหวครับนีคอนเก็บไฮเฟกไปปอนเอ็กแมมก็เช่นกันครับเก็บด้านของเบบี้แบบการเล่นมาเชเต้ อ้าว airdrop มาแล้วครับว่ายังไงชั่วโมงนี้ใครจะเก็บใครจะครองกัน เดี๋ยวยังไงรอติดตามครับ
ตอนนี้ ฟ้าไม่มีทางเลือกแล้วครับต้องไปเก็บธงของเสียไม่ได้ให้ได้ครับเพราะว่า cooldown นี่จะเหลือแค่3นาทีเท่านั้นครับเวลาเหลือแค่3นาทีเท่านั้นถ้าไม่เก็บธงตอนนี้ไม่มีโอกาสพลิกกลับมาแล้วนะครับผมเพราะว่าตามถึง3ธงด้วยกันและเป็นธง A ด้วย
เฮ้ย ปล่อยตายเลยเหรอ
นะครับผมแล้วกัปตันไปเก็บ airdrop มาได้แล้วกาเซียไปตัดฟิล์มเอ็กออกไปโอ้แล้วกลายเป็นว่ามายืนด้อมๆมองๆอยู่ธงของทางด้านเสียไม่ได้แล้วไม่ปล่อยให้ยืนนิ่งเลยครับเก็บ
ไม่ได้ปั๊มยาด้วย
kill ออกไปแล้วเวลาตอนนี้ยิ่งบีบมาเรื่อยๆครับเอนโซถ้าไปห่วง kill อย่างนี้ธงไม่ได้ก็โอกาสพลิกก็ไม่มีนะครับแล้วทางด้านเอนโซโดนลุม 3-1 ตรงนี้จะเป็นยังไงครับแต่ตัดไปอีกทีอัลฟาพยายามเก็บธงอยู่แล้วโดนลุมเบิร์ดโอ้โหมาเชซ้ายขวาหน้าหลังเอาไปคนละชึกครับเรียบร้อยเอนโซไปเกิดใหม่ครับแล้วตอนนี้จีฟอร์พยายามเก็บธงพยายามหาจังหวะให้ได้อยู่ครับแล้วตอนนี้อัลฟาเก็บไปถึง
ไป
90% แล้วโอ้โหดูครับไปขัดจังหวะกันเองครับไม่ได้ตัดสักทีครับแล้วจีฟอร์เก็บธงคืนมาได้เป็น5คะแนนครับแล้วตอนนี้ขออีก3ธงเวลายังเหลืออยู่นะครับยังประมาทไม่ได้ครับเสียไม่ได้
อ่ะโอเคครับทุกคนครับ3 นาทีอย่างที่น้าไมเคิลแกว่าไว้นะไหวมาแม่ เมฆครับจัดการไปเลยครับอนิเมะหันหลังให้เมฆแบบนี้เมฆเอ็กแมมไม่โอเคนะใส่เลยครับผมแอนิเมชันไป1ทีครับ เมฆ
สีเทียตั้งอยู่เห็นไหมหลุยนี่ครับหลุยก็
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เหมือนว่า แต่งตัวล่อตาล่อใจแล้วรู้แล้วมาแล้วก็เลยต่อยสวนเลยครับเอาละที 2-1 2-1 ไม่ถือว่าลุมเนี่ยลุมซ้ายขวาเอ้าแล้วมีปืนคอยยิงสกัดคู่แล้วยืนเก็บเฉยเลยโหมั่นใจในฝีมือของปืนมากครับสำหรับหลุยแล้วเก็บเลยตอนนี้แล้วมีเพื่อนมาช่วยแล้วครับโอ้โหมือปืนแม่นมากครับตัดให้ทีเดียว2คนเลยแล้วตอนนี้หลุยนอน
เอา นี่โอ้โห 1-2 ด้วย
ไม่ทันนั้นอะ
เก็บอยู่แล้วเก็บอยู่แล้วเรียบร้อยครับเสียไม่ได้10-5เข้าชิงชนะเลิศไปก่อนแล้วครับ
ครับผมมาแล้วฮะเรียบร้อยแล้วอย่างที่น้าไมเคิลบอกครับตอนนี้เสียไม่ได้รอชิงชนะเลิศแล้วครับผม
ว้า มาฮะ
จะเป็นใครไม่ได้เลยระหว่างซิกตี้ซิกกับทางด้านของ
เรียบร้อยครับ
อัลฟาและ
เรียบร้อยครับ
เอา
เสียไม่ได้ครับต้องรอดูครับ
ผม
ใครจะมาชิงเขาเอาติดตามได้เลยครับ วันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้
เอาเลยครับผมตอนนี้เสียไม่ได้นี่กำเงินแสนไว้ในมือแล้วนะครับผมพรุ่งนี้ไม่ว่าจะจบอันดับไหนครับแน่นอนเงินแสนเรียบร้อย
เรียบร้อย
รถ Exclusive Car 1คันแน่นอนแล้วครับผมในวันพรุ่งนี้นะครับแต่จะได้กี่แสนก็เดี๋ยวค่อยไปวัดกันครับแต่ตอนนี้อัลฟายังหนีไม่รอดเลยครับเจอ
เรียบร้อยครับผม
boost เข้าไปอีกหนึ่งทีครับลีโอจัดให้ โอ้โหดูครับยังคง on fire ต่อเนื่องครับสำหรับทางด้านเสียไม่ได้ครับโอ้โหแรงตั้งแต่ต้นจนณบัดนี้ครับ
ครับ
แล้วต้องดูว่าอัลฟาฟอร์มอย่างนี้ลงไปเจอซิกซิกเนี่ยจะต้านไหวหรือไม่ครับเพราะว่าโอ้โหชั่วโมงนี้นี่ซิกซิกผ่านดูไว้มาได้นี่ไม่ต้องกลัวใครแล้วครับ
ถูกต้อง สดมาก ถูกต้องครับแหมจังหวะผมบอกเลยซิกซิกวันนี้นี่ไฟมาครับร้อนระอุหัวใจนี่พองโตสีแดง